อ่า อันนี้มันคือระบบอะไรวะ ก็นี่ก็ live stream แล้วมันไม่ขึ้นนะ โชว์ป่ะนะ เดี๋ยวนะไลฟ์เป็นอะไร เฮ้ยนี่มีคนดูหนึ่งคน อืม อืม อยากได้ที่เงียบๆมากมากเลยเนี่ย แชร์ไงวะ เอิ่ม กวนได้เหรอ อยากได้เป็น นี่คัดลอกเป็นคีย์บอร์ด <laughs> มันขึ้นวะมันขึ้นเป็นหน้าไงอะ รูปปกฉันเหรอใช่ปะ ทำไมไม่มา นี่ เอ้างงอะ ใช่ <laughs> ทำไมปกติมันไม่เข้า มันต้องตั้งค่ายังไงนะ ตอน night live ตั้งยังไง เอ้ยลองปิดดี ใช่มันไม่ได้เข้าอ่ะมันก็เข้านะ อืมโอเค <laughs> นะ อุ้ยทำไมมันไม่เริ่มอ่ะ กูเริ่มแล้วนะ What the เล่นเหรอทำไมฉันไม่เล่นวะ มันอยู่หน้าโอเมียวใช่ไหม เจ้า ไอต่อย รหัสไอต่อยแม่งไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยเรามีคนเทสแล้วเราเขาจะมาดูความเกลือของเราด้วย ใช่เก้ยไม่มาเลย มาหรือยัง เออเออเออไลฟ์มาแล้วเดี๋ยวฟังเสียงดิมันไม่เข้าจริงๆใช่ไหม มันเป็นคนบ้าเลยวะ เสียงโอเมลมันเข้านะ แต่เสียง Discord ไม่เข้าอ่ะ What the นั่นฉันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยหูฟังนี่ไงต้องเอาหูฟังมาเจาะป่ะ มันก็ได้ยินเสียงนั้นสะท้อนป่าวะ รับเรื่องอะไรคะสุ่มไปไหมเนี่ย อ่ะ อุ้ยมาแล้ว
血のように美しい月だね。
ใช้ห้าอันแซลมอน คริมสันเอ
そうだ、私と少し。
ดูซิรับของฟรีก่อน ของฟรีของชอบ โคเท่ สุ่มแบบไหนดี เฮ้ยเราก็กดไปทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
災禍をもたらし。
มันเลดดักโกน อย่า คือเบาๆแบบหนึ่งใบก่อนละกัน เดี๋ยวใช้เดี๋ยวพูดแบบเสียง เพลมเอ้าเสียอะไรเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยว เสียงจะเข้าไม่เข้าเลยขีดแม่ง ขีดก็ได้ อีโอ้โห
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
อาแล้วหนึ่ง ใช่เกลือมาก โอ้โห อย่างเกลือ สุดเอุ้ยอะไรอิตาจิบริจาคเจ็ดอาราคาวะนบีไม่มาเหรอนบีไม่ได้เข้ามาดูเหรออยากได้ SP
病
อู้เกลือ ได้ ไทเกอร์อยู่หรือเปล่านะ อ้าว นี่10ใบเหรอ เชี่ย <laughs> สุ่ม10ใบแล้วเชี่ยเลย กี่ใบแล้วเนี่ย
私の一族は
12 ป่ะนะ
みんな天性の虜だよ。聞いたよ。
คือเกลือ เกลือแบบเกลือเฮียเลย อาล้วนเลย
おかしいな。
แบบนี้
僕ここにいますよ。
โอ้ เกลือแบบเกลือ นี่เท่าไหร่ 13ใบ ไม่ได้เลย What the fuck <laughs> โอ้โห อันนี้แหละ อ่ะ ได้ SR เหรอ
私には9つの命があるんだにゃ。
เคร โอ้ my god
オイラがいないとダメなんだろ。
เกลือมาก เกลือแบบโคตรเกลือเลย ไม่ดูว่า มันเกลือมากมาก เกลือแบบเหี้ยเลยอ่ะ โอ้โห จุกเลย จุกแบบจุก What the fuck ไม่ออกเลยอ่ะ ไม่ออก ไม่ออกเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรออกเลย เอ้า 10ใบเหรอ ไอ้เหี้ย กดผิดอีกแล้ว โอ้ โห
僕ここにいますよ。
เหี้ยโคตรเกลือ
私の一族は
โอ้
みんな天性の踊り子だよ。
อะไรวะเนี่ย เนี่ย เอ๊ะไหนปีไม่มา
雨が降る。私を見ているようね。
คืออะไร ไม่คิมสันเบสกู40จริงๆเหรอ การันตีจริงๆเหรอ อ่ะ ดีอ่ะ คนอื่นเขาได้กันเต็มเลย ไม่ได้เฮียอะไรเลย โอ้ ไม่
しんしんと雨が降る。
อะไรอ่ะ ได้เลยเด้อ นิวไนเออร์มาสกิล ได้หุ่นมาเพิ่ม การันตีจริงนะ40เชี่ย โอ้โห เกินมากเลยอ่ะ เออการันตีไปเลย ดีนะมี200ใบ <laughs> ดีนะมี200อ่ะแต่แม่งโคตรเหี้ยเลยเจออย่างเงี้ย เจอ40แบบนี้แล้วแม่งไม่ออกเลย
兄さん、どこにいるの？
เออ โอ้โห เหี้ยงเกลือโอ้โห ดวงไม่มีจริงๆนะ
私の一族
เฮียล้วนเลย
みんな天性。
โอ้หนึ่งอัน What the fuck this shit เฮียเขาได้เทียมเต็มเลยไม่ได้เฮียอะไรเลยเหรอ ฮะ ทีมสันเบดก็กูต้องการันตีเนี่ยฮะ เฮีย จุกอะจุกแบบจุก เอ้ย 2.5 มีจริงป่ะ เดี๋ยวแค่โม้ ไอ้เหี้ย ไอ้ไรพี่ไม่มาเลยเหรอ50แล้วนะ50ใบมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลย คิมสันเบดยังต้องการันตี คิดดู เราต้องแบบ <laughs> เชี่ยเกินต้านมากแบบนี้ เอ้ย เอ็ดไนพี่กูอ่ะ
人間に狙われず毎日を送りたい。
เออ
と遊びたいな。
お兄さん、
ไอ้เหี้ยไม่ออกเลยอ่ะ
いるの？そこの人、おかしいな。
60ตัวไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
教えを説かれよ。
จริงปะเนี่ยนี่แวมไพร์มาแล้วหนึ่ง <laughs> แวมไพร์เกย์ชิบหาย
神聖な
เฮ้ยเกินไปปะ เชี่ยดวง เหี้ยมากอ่ะ60ใบ ได้เลย ไอ้นั่นยังต้องการันตีอ่ะ ไอ้คิมสันเอ็ด โอ้ เอ้ยโอ้โห
やっとあなたにお会いできましたね。
อีบ้องด้วยนะ <laughs> สกินด้วย อีบ้อง SP ที่เป็นสกิน SP อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แบบไม่ใช่อินาบะ <laughs> อีบ้องที่ไม่ใช่อินาบะ ได้มีตัวต้นไม่อยากได้
私の一族は
ไอ้เหี้ย
踊り子だよ。
ออกมาทั้งทีก็นะกะโหลกกะลาที่สุด แล้ว
紙すきの邪魔しないでよ。
คังยะ
やっと
แดนสนธยา
あなたにお会いできましたね。
เจ็ดเค จะกินนี่ย้อมแมวมาเลยนะ ฟ้าไม่มีความสวยอะไรเลยนะ ปกติยังสวยกว่า เชี่ยไม่ต้องการันตีคิมสันอะการันตีอีกแล้ว80แล้วเนี่ย80ก็4เอ้ย2อัน
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
การันตีหมดเลยอ่ะ อีเหี้ย ไม่เลยไอ้ไม่มีตัวสามวะ เออ เออ มึงเปลี่ยนร่างได้ปะมึงแบบชวิ่งแบบหลอกตากูอะเปลี่ยนร่างอะ เหี้ย เออชวิ่งเปลี่ยนร่างให้กูแล้วกูจะดีใจมากเลยอะ
紙すきの邪魔しないでよ。
เชี่ยมีแต่ตัวซ้ำ โคตรเกลือเลยเรทเนี้ย ที่หาสุ่ม ฉันไม่ได้อยากได้ยาโตะจริงๆ เนี่ยคิมสันเอ็ด1อันน่ะดูดิเฮียอะไรอ่ะ ได้การันตีตลอดอ่ะ คือดวงไม่มีเลยอ่ะเอาจริงๆดวงแม่งไม่มีเลย มีกี่อันละ2
災禍をもたらしたのは私じゃない。
โอ้อยากได้แบบ ไลฟ์50ใบ3อันอะไรเงี้ย <laughs> นี่เกินคำว่า50ใบแล้ว10ใบ2-3อันนะไม่มาให้กู จะเป็นคนแรกเลยที่แบบได้อย่างนั้นอะ แต่ก็คือหวังลมๆแรงๆมาก นี่ขนาดสุ่มธรรมดาไม่ยังเกลือเลย
運試しと行くゲロか。でも分け入っても青い。
ใช่ทีละ10ที่เกียจเปิดทีละใบ กดผิดแล้วไม่ชอบสุ่ม10ตลอดเลย
みんな大丈夫？
โอ้ เหี้ย คิมสันไม่มาอีกแล้วการันตีแล้วอ่ะ นะ เหี้ย เกินมาละแบบเนี้ย SSR ก็ซ้ำ
そこの人。
เฮ้ยอีคุสะมึงไม่ต้องลอยนานก็ได้ตัวมึงกากขนาดนั้นละฮะ
オイラがいないとダメなんだろ。
私の一族は
มึงเป็นตัวอา
みんな天性
มึงโผล่มาโคตรนานนะโว้ยมึงชี้ๆเลย อาล้วนแน่ จิล่ะ
私の一族はみんな
เรทอัพอีกตัวนึงเว้ย เป็นตัวเฮียอะไรวะ โอ้ยครีมสารเอดฮัลโหล มีมา การันตีจริง SP ฮัลโหลเขาได้ตัวดีๆกันเนี่ยมิชิเกะนี่เห็นมาหลายรอบมากเลยนะ
さあ虫たちよ。
しんしんと雨が降る。
โอ้
私を呼んでいるようね。
70ใบตัวเดียวพอๆกันเลย ไม่โคตรเกลือ ได้ตัวอะไรนะ โอ้โห
さあ虫たちよ、
เออ
私には9つの命があるんだにゃ。
餌の時間じゃ。
เอ้ย อาล้วนอีกแล้ว
虫たちよ、餌の時
โอ้ไม่มีคินหรอกก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะ ที่มันไม่มีเฮียอะไรเลย คิมสันเอ็ดรับประกันอีกแล้วการันตีอีกแล้ว อะไรวะ เจ๊ถ้ากูไม่มี200ใบกูก็ไม่มีทางได้ใช่ไหม มันการันตีทุกรอบเลยอะ
そこの人、おかしい。
เออ
お兄ちゃん。
ไม่งั้นก็พลาดถ้าไม่ขยัน โอ้ แต่ละตัว อะไรเอ่ย โอ้ย3อันการันตี เชี่ย เชี่ยการันตีหมดเลย
災禍をもたらしたのは私じゃない。そなた。
2อันนะ2อันนี้อะ เอได้ตัวหนึ่งเว้ยเลดอะเลดอัพอะเลดไอทีอะ ที่ดวงไม่ได้ดวงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ดวงแบบเกลี้ยงอะ
銭貸してみな。お兄ちゃん。
ถ้ามันโผล่ไม่โหลดแอนิเมชันยังดูแบบดีใจ
私に近づかないで。
พี่โยรักฉัน
呪い。
นี่ไงวะสกิล
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
เต็มก็ไปย่อย โอ้ เฮีย เกลือมาก เกลือเฮียเลย สุ่มแบบใช้เสียงแม่งเลย เฮีย
俺たちかまいたち三兄弟、さあ行くぞ。
この人、
อืม
おかしい。
ついに俺様の出番だぜ。
เฮ้ยได้ดาวตัวเดียวแม่งก็ไม่มา ขาดตัวเดียวเนี่ย ยังไงคิมสันกูก็การันตีอยู่ละ200เนี่ย200ใบเนี่ย อ่ะ
しんしんと雨が降る。
เฮ้ยเฮีย
私を呼んでいるように。
เออโอเค อาจจะต้อง fuck
しんしんと雨が降る。
อีนี่อีกแล้วเหรอ
私を呼んでいるように。
เฮ้ยมันเกลือจังวะ
オイラがいないとダメなんだろ。
อาถรรพ์ปะ
してはおらぬ。まだ
อาถรรพ์เบจิง
みんな天性の踊り子だよ。
紙すきの邪魔しないで。
บลู
私には9つの命があるんだにゃ。
เฮีย อาล้วนโอ้โห ไม่มีคำใดจะกล่าว เอ้ยเฮีย โอ้ โอ้
さあ虫たちよ、歌の時間じゃ。
しんしんと雨が降る。私を呼んでいるように。
オイラがいないとダメなんだろ。
SP ดาวตัวเดียว
私には
ไม่ออกเลย
9つの命があるんだにゃ。
200ใบจริงๆ เชี่ยแม่งเกลือแบบเป็นคนจีนคนนั้นเลยอะ
9つの命があるんだにゃ。
<laughs> ดูคลิปมันแล้วเป็นอาถรรพ์ปะวะ
おや、
เออ
これは男の肉の香りかしらね。
การันตี200เลยอะอ่ะ เนี่ย
血のように美しい月だ。
สุ่มมา สุ่มใหม่สุ่มมา 160 ใบการันตีหมดเลย
血のように。
คือแบบ นี่อะไร นี่ต้องด่าเป็นภาษาไทย โอ้ ไม่เข้าใจหรอกว่ากูด่าว่าอะไร <laughs> SR SP ตัวเดียวไม่ออกเลย
みんな大丈夫？
โอ้ยได้แต่ตัวปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย ถามจริง Really?
オイラがいないとダメなんだろ。
คิมสันปุ๊บก็คือพอละ เออ เฮ้ย ได้นะพอกูบ่นว่าคิมสันครบพอครบแล้วนะอะ ไม่รอบ
災禍をもたらしたのは
170ไม่อยากไป30ใบ แล้วอีก160ใบ เออ ก็เยอะแหละ จะได้ไปเรทอื่นต่อ ก่อนหน้านี้คืออะไรคือเกลือค่ะ
災禍をもたらしたのは私じゃない。
Summon เลย
そなたたちだ。
collab กับ อาจารย์เคียวโงคุนัสซึฮิโกะ ได้แล้วนักเขียนนิยาย อาจารย์นักเขียน summon มาเลย SSR เข้าตัว ไอ้แพ็คนี่มันอะไรวะ
赤い月のもと、この夜刀神に望みを言ってごらん。
อย่างเท่ เออ ใช่ <laughs> เออ ยืนที่ <laughs> เอาไปเดินสวยๆ อุ้ยอีหน้านั้นกูยังไม่ได้แคปเลยมึงใจเย็นนะ ก็รีบเกิน อ่ะ ไลฟ์จบละ <laughs>